สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ อุ้ย ให้เขาถ่ายไปโลด ข่อยก็บ่อยากถ่ายเจ้าหน้าที่เท่าใดดอก <laughs> เด้อ FC เด้อ ข่อยสิไปละ
มาให้เบิ่งหน้าแม่
เฮ้ย
มาจากกาฬสินธุ์พุ้นติ
แกไม่อยู่ค่ะ กักตัวอยู่ จะไม่ออกมานะคะ กักตัวอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งมาจากกรุงเทพฯ นี่นะคะ อยู่ดีๆ ก็มีเจ้าหน้าที่มานะคะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้มานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ FC ดูนะคะ
บอกว่ามห2 คันรถคันนี้น่าจะเป็นมห
นี่นะคะ พ่อเขาแน่ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่มานะคะ FC ก็มาสำรวจดูนะคะ
นี่นะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่มาก็คงจะเป็นระดับหัวหน้านะคะ คงจะมาสั่งนะคะ นะ
ขาวแดงห้ามเข้า
นี่นะคะ กรมป่าไม้ก็ทำการมานะคะ นี่นะคะ เราก็ดูรอบๆ นะคะ
นี่คือ มีคนร้องเรียนเนาะ
ไม่เป็นไร
สีขาวแดง เป็นรูปเหลืองเลย
ต่อไปก็คงจะมีรั้วกั้นนะ
เป็นที่
หัวหน้าเขาจะสั่งนะคะ รั้วมากั้น
ให้
แล้วก็จะติดป้ายเพิ่มเติม
เข้าไป ใช่
ก็จะเกิด
ทีนี้เขาก็บอกมาแล้วเจ้าที่บอกมาแล้วว่า แจ้ง ว่าพญานาคเรียง
เขาจะเอา ไม้นะคะมากั้นนะคะ ป้าไม่ใส่แมสเหรอลูก
ก็ มีคนร้องเรียนว่า
เนี่ยนะคะ ก็คงจะมีคนร้องเรียนนะ
ป้ายก็จะเป็น
นุ่นขนุนไอ้หนูขนุน ขนุนมันติด เข็น นี่นะคะสตาร์ทไม่ติดนะคะก็นะคะรถเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการไปแล้วนะคะคือกรมป่าไม้นะคะก็คงจะมาชี้เขตนะคะ ชี้เขตในการ ให้ว่าคนจะเดินได้ใน ระดับไหนนะคะ เพราะว่าคงจะทำให้
กัปตันมาไม่ทัน
นะคะ นี่นะคะก็ได้ทำการเดินทางไปแล้วนะคะ เนาะนี่นะคะ นี่นะคะ
เอาไม้ยูคาเนาะ
ค่ะ
ทาสีขาวแดงแล้วก็จะมาปักแนวเขตไม่ให้คนเขาเดินเข้าไป นี้เพื่อความปลอดภัย
อืม
ไม่ได้มาทำอะไร
ปักตรงไหนคะช่าง
ค่ะ
ปักตรงนี้แหละ
คม
ปักตรงนี้ทั้งหมดเลย
อ๋อแนวเขตนี้ทั้งหมดเลย
แนวเขตที่เขาตรวจยึด
จ้า
จ้าจ้า โอเคเราก็
จ้ะ
ประมาณนี้
แล้วป้ายจะ
ได้
ประมาณ
ทาเป็นสีอะไรนะพ่อ
อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยว
เขาบอกว่าเอาสีแดงสีอะไรนะเมื่อกี้
ไม่ใช่
อันนั้นสีแดงคือ
ป้ายจะเขียนว่าห้ามเข้า
เออ
ส่วนพื้นที่จะทำรั้วแล้วก็ทำสี
เขาจะปักเฉพาะที่เขา
กันอันตราย
ปักเพื่อ
ตรวจยึด
ใช่
ป้องกันอันตรายไม่ให้เกิดขึ้นนะคะก็คือเพราะว่าไม่ให้เดินเข้าไปด้านในโน้นนะคะแล้วก็แนวเขตนะคะแนวเขตที่ได้ทำการยึดนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรนะคะ
อืม
FC ไม่มีอะไรนะคะเนาะเขาก็มาทำตามหน้าที่ของเขานะคะ เราก็มาทำงานต่อนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะ
กลับมาที่เดิมเนาะ ไปแบบรองเท้าไม่ต้องใส่เลยครับพี่น้อง
ไม่ได้ใส่บอ
ไม่ใส่รองเท้าเลยครับพี่น้องร้อนขาแต่ก็ทนเพื่อพี่น้องนะครับพี่น้อง
พี่มาถึงช่างทัดบอก
โอ้โห โอ้โหร้อนขามากเลยครับพี่น้อง
เกือบจะไม่ไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ
โอ้โหวิ่ง
กลัวไม่ทันไง
พี่ทัศน์มองแอนไม่ทันเลยครับพี่น้องว่าแอนไปไหน
คิดว่าเขาจะขึ้นรถแล้วอ่ะ แต่ละคนเนาะทำงานไปด้วยนะ FC นี่ทำงานไปด้วยวิ่งถ่ายคลิปไปด้วยนี่ FC จ้า สงสารคอยแน่
เมื่อกี้พี่ทัศน์แกมองไม่เห็นแอนเลยค่ะเพราะว่าแอนวิ่งไปก่อน
ไอเรามองไปอ้าวแอนอยู่ไหน